ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อาหารมื้อเย็นนะครับ เหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่เราชอบนะครับ ก็คือหมูกระทะนะครับ แต่ไม่ได้กินเป็นหมูกระทะนะครับ กินเป็นแบบหมูจุ่มนะครับ นี่เลยของที่ผมซื้อมาก็จะมีหมู มีไข่ แล้วก็น้ำจิ้มนะครับ จากนั้นก็เอาหมู สะใบายนาง แล้วก็ตับ ปลาหมึกนะครับ เนื้อหมูลงไปนะครับผม นี่นะครับ สุกแล้วนะครับ ตอนนี้ดูนะครับ นี่ครับ ตอนกินคือร้อนปากมากนะครับ อย่างร้อนเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่ครับ น้ำเดือดๆนะครับ ก็ก่อนจะกินก็นิดนึงนะครับ ก็กินน้ำเก๊กฮวยนะครับ ก็ระหว่างกินไปนะครับ ก็มีข่าวของบริษัทไดกินนะครับ ที่ว่ายกเลิก ไม่ใช่ยกเลิกนะครับ งดจ้างพนักงานชั่วคราวนะครับ ก็อันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นความจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลก็คอมเมนต์ได้นะครับผม ตอนนี้ก็กินไปเรื่อยครับ กินคนเดียวนะครับ ซื้อมา 1 กิโลนะครับ ก็กินไม่หมดหรอกครับ ก็เหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ ตอนกินก็ตอนที่หิวอ่ะก็คือเต็มที่นะครับ เพราะว่าเมื่อคืนเลิกงาน 8 โมงเช้านะครับ ก็ที่โพสต์ไปก็ประมาณตอนตี 3 ครึ่งนะครับ เมื่อวานนะครับ นี่ครับ ผลงานหลังจากที่กินเสร็จนะครับ ก็เหลือนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวปิดฝาหม้อแล้วไปกินพรุ่งนี้เช้าอีกรอบหนึ่งได้นะครับผม สวัสดีครับ